สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Earth Day Direct Earth Day Direct อีกครั้งในวันสบายๆกับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายเขาทำกัน วันนี้ก็ไม่มีอะไรอยากจะอวดนะครับ เจ้าตัวปั๊มน้ำ Handing ไว้สำหรับ ล้างมือ หรือ ผสมเหยื่อนะครับ ดูดน้ำมาผสมเหยื่อ ก็สำหรับบางที่ที่ มีตลิ่งที่ สูงชันนะครับ บางทีเราไปควักน้ำลำบากนะครับ คุณเคยมีบ้างไหม ที่ควักน้ำแล้วไม่ถึงแล้วไม่ค่อยได้อยากได้น้ำเกลียดตัวเองตรงนี้จังเลยวะ <laughs> โอเค ก็
ไม่ทำท่าปวดหลังโชว์ด้วย
เฮ้ย <laughs> เหมือน
ก้มไปปวดหลังแล้วโอ๊ย
คุณเคยไหม ที่อยากจะตักน้ำแล้วตลิ่งมันชันสูงชันเหลือเกิน โอ้มันช่างปวดหลังเหลือเกิน <laughs> นี่แม่งลอกเลียนแบบมากเลย ก็ตัวนี้นะครับในกล่องของมันนะครับ ก็จะมี นะครับชุด สายยางนะครับ ซึ่งสายยางเนี้ย ก็จะมี ตัวกรอง นะครับ แล้วก็ จะมี ตัว ของท่อนะครับ ตัวถาดไฟเนี่ย โทษผิดเนี่ยจะมีไฟด้วย นะครับไปส่องเหยื่อไม่รู้ว่าใครจะใช้ไนท์หรือเปล่าเนี่ยส่องเข้าไปนี่ ปุ๊บ ไม่รู้กันตอนนี้มันไม่กลางคืนนะมันก็คงไม่เห็นหรอก นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่ชาร์จนะครับ เป็นสาย USB นะครับ ซึ่งเอาไปเสียบกับอะแดปเตอร์หรือว่า power bank ได้ ซึ่งการรีวิว เจ้าตัวปั๊มน้ำมันก็ไม่มีอะไรมากครับ มันก็แค่เพื่อความสุขสบายที่เพิ่มขึ้นนะครับ
แก้ปัญหาการปวดหลังได้ด้วย
มีเท่านี้ครับแล้วไว้ใช้ล้างมือ นะครับ เวลา เข้าเหยื่อที่มีความแหยะที่มือเราก็หรือว่าจับปลามีเมือกเราก็ล้างได้นะครับ ดูดน้ำมาใช้งานได้ โอเคสำหรับการรีวิวเจ้าตัวปั๊มน้ำ Handing ตัวนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ ด้วย ตัวแขวนของมันที่ให้มา2แบบก็คือการจับกับข้างถาดเหยื่อ นะครับ แล้วก็การแขวนในลักษณะต่างๆ หรือว่าจะแขวนที่อื่น หรือเราปักก็แล้วแต่นะครับ เอาเป็นว่าจบรีวิวดีกว่า สำหรับ Earth Day Direct วันนี้คงต้องลาก่อนครับ สวัสดีครับ